สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับหนูเล็กอีกแล้วนะคะ หนูเล็กเพชรยนต์ที่นี่ที่เดิมเลยค่ะ บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่นะคะ ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรี กรุงเทพมหานครของเรานี่เองนะคะ ณ วันนี้นะคะ หนูเล็กนะคะ ยืนอยู่ในโซนรถ SUV นะคะ นี่เห็นหรือยังเอ่ย เรียงกันสวยๆ หล่อๆ ตรงนี้เลยค่ะ 4 คันเต็มๆ ด้วยกันนะคะ อันนี้เราอยู่ในตระกูลของ Legender นะคะ บอกได้เลยว่า 4 คันที่ตั้งโชว์อยู่นี้เรียกได้ว่าป้ายแดงมือหนึ่งเลยก็ว่าได้ เพราะว่าอะไร เพราะว่ารถคันนี้ 4 คันนี้นะคะ เป็นรถ demo ที่ตั้งโชว์อยู่ในโชว์รูมนะคะ แน่นอนว่าไม่เคยออกมาโลดแล่นผจญภัยที่ท้องถนนอย่างแน่นอน เรามาเดินให้ดูกันชัดๆนะคะ เผื่อลูกค้าท่านใดสนใจรถเลขทะเบียนคันใดนะคะ ติดต่อสอบถามหนูเล็กเข้ามาได้เลยนะคะ เราจะมีสีขาวเนี่ยอยู่ 3 คันนะ แล้วก็จะมีสีดำอยู่ 1 คันด้วยกันนะคะ นี่ ตั้งอยู่เป็นสง่าหล่อๆอ่ะสำหรับวันนี้นะคะ หนูเล็กจะมาให้ดูคร่าวๆนะคะ ที่ตัวนี้นะเป็น Fortuner 2.8 Legender นะคะ เครื่องนี้สำหรับดวงไฟของเขานะคะ
เป็นไฟแบบ LED Duo Projector นะคะนี่ไฟหน้าปรับระดับสูงต่ำได้อัตโนมัติเลย ดวงไฟเขาจะมีลักษณะแบบเรียวๆนะคะ ตัดมาด้วยขอบตัวกระจังหน้าสีดำนะคะ พร้อมรังผึ้งที่อยู่ข้างบนและข้างล่าง สีดำขาวตัดกันออกมาแล้วดูดีมากๆเลยนะคะ อันนี้เขามีไฟตัดหมอกมาให้นะคะ ไฟตัดหมอกเป็นไฟแบบ LED นะคะ สวยๆหล่อๆกันเลยคันนี้ ใหม่กริบแน่นอนนะคะ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์หน้า 2 จุดด้วยกัน พร้อมกล้องหน้ามาให้ด้วย ไม่ต้องห่วงเลยในเรื่องของอุบัติเหตุชน เราจะไปชนท้ายใครหรือใครจะมาชนหน้าเราอะไรก็แล้วแต่นะคะ มีกล้องบันทึกไว้เรียบร้อยนะคะ ตัวซุ้มล้อนะคะ จะมีสีดำตัดกับสีขาว
ล้อของเขานะคะเป็นล้อแม็ก 20 นะคะ ปียางนะคะ เป็นสัปดาห์ที่ 36 ปี 20 เช่นกัน ตรงนี้บอกเลยว่ายางเนี่ยมันคือสภาพมือหนึ่งนะคะ เป็นยางของดันลอป ตรงนี้ สีของล้อเนี่ยก็จะเป็นสีแบบโครเมียมอลูมิเนียมอะค่ะ ตัดกับตัวสีดำ รูน็อตเนี่ยมีอยู่ 6 รูด้วยกันนะคะ อันนี้คือสภาพมือหนึ่งดีๆนี่เองค่ะ เป็นยางรถใหม่ เรียกได้ว่ายังไม่เคยขับไปในท้องถนนอย่างแน่นอน เพราะว่าเป็นรถ demo เนาะ เพิ่งออกมาจากศูนย์ก็คือมุ่งตรงมาหาเราเลยบริษัทเพชรยนต์เลยนะคะ พวกโช้ค พวกซุ้มล้ออะไรเนี่ยเดิมๆแน่นอน สีเราแทบเราไม่ต้องเก็บอะไรเลย คือมาถึงก็คือมาตั้งขายได้เลยเนาะตรงนี้ ถัดขึ้นมานะคะ มาดูกันที่สีกระจกนะคะ สีกระจกมองข้างเป็นกระจกพับไฟฟ้านะคะ มีลักษณะสีดำนะคะ ตัดกับบอดี้ด้านล่างสีขาว ช่วงบนของเขาจะเป็นสีดำนะคะ นี่ตัดกันเนาะ แล้วก็มีไฟเลี้ยวนะคะ ติดกระจกมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่ต้องห่วงเลยเรื่องความปลอดภัย แถมใต้กระจกเขายังมีกล้องให้ด้วยนะ1ดวง แล้วก็ตัวขอบกระจกอะค่ะ จะตัดไปด้วยโครเมียมทั้งเส้นเลย เพิ่มความหรูหรานะคะ มือจับเป็นโครเมียมทั้งอันเช่นกันนะคะ ฟิล์มติดมาให้เรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้นะ กระจกแน่นอนค่ะ เดิมๆแท้ๆมาจากโรงงานแน่นอน อย่างที่บอกเลย รถคันนี้คือรถมือหนึ่งป้ายแดงนั่นเองนะคะ เป็นรถ demo ที่จอดอยู่ที่ศูนย์ของเขานะคะ ดูบริเวณรอบคัน ดูความสวยงามนะคะ ไฟท้าย LED ค่ะ ยาวๆแบบโฉบเฉี่ยวอย่างนี้เลยนะคะ ดวงไฟของเขานะคะ จะตกแต่งตัดขอบมาด้วยสีดำนะคะ สีดำตัดกับสีแดงดูดีมากๆเลยนะ แล้วก็มีโครเมียมนะคะ ตกแต่งอยู่ตรงขอบกระจกด้านบนนะคะ ตรงระหว่างดวงไฟซ้ายกับไฟขวาค่ะ เขาก็จะมีสีดำ มีลูกเล่นเป็นสีดำเนี่ย ตัดข้ามผ่านมาด้วยนะ ให้เห็นชัดๆกันเลยตรงนี้ มาพร้อมกับตัวโลโก้นะคะ Fortuner นะคะ ที่ตกแต่งอยู่ ด้านหลังเนี่ยจะมีตัวที่ปัดน้ำฝนมาให้นะคะ ข้างหลังกระจกกันลื่น ข้างบนเนี่ยเป็นไฟดวงที่3นะคะ ไฟเบรกดวงที่3 ถัดลงมาด้านล่างนะคะ ของเราเนี่ยจะมีเซ็นเซอร์นะคะ เซ็นเซอร์ถอยหลังให้ 4 จุดด้วยกัน ไม่ต้องห่วงเลยเรื่องความปลอดภัย พร้อมกับตัวกล้องถอยหลังมาให้ตรงนี้ จัดหนักจัดเต็มเลยค่ะ ในเรื่องของความปลอดภัยนะคะ เราดูแลลูกค้าอย่างดีเลย โตโยต้าเขาแน่นอยู่แล้วเรื่องแบบนี้นะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสมรรถนะนะคะ การขับขี่ปลอดภัยนะคะ แล้วก็ในเรื่องของศูนย์บริการนะคะ ของโตโยต้าเนี่ยเขามีทั่วประเทศไทยอยู่แล้วอย่างที่เรารู้ๆกันนะคะ ภายในนะคะ แผงประตูมีสีดำนะคะ ตัดกับสีแดงนะคะ มือจับเนี่ยจะเป็นโครเมียม แล้วก็พวกปุ่มเลื่อยกระจก ล็อกกระจก ล็อกรถ ล็อกประตูนะคะ ปุ่มปรับระบบอัตโนมัติไฟฟ้าของตัวกระจกเนี่ยก็คืออยู่ข้างๆแผงประตูเลย เบาะนะคะ ใหม่ๆอยู่เลยค่ะ หุ้มพลาสติกอยู่เลยนะตรงนี้ จะเป็นสีดำนะคะ เบาะหนังแล้วก็ตัดกับสีแดง เป็นเบาะไฟฟ้านะคะ ปรับเลื่อนได้ตามอัธยาศัยเลยนะคะลูกค้า เรื่องของตัวน็อตตัวคานอะไรเงี้ยไม่ต้องพูดถึงเลย เพราะอย่างที่บอกว่ารถคันนี้มันคือมือหนึ่งเลยล่ะค่ะนะคะ เป็นรถ demo เนาะ ตัวนี้พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะคะ ครบครันทุกฟังก์ชันเลย ด้านบนเนี่ยเขาจะมีลักษณะเป็นลายไม้นะคะ ลายไม้สีดำสวยมาก หน้าจอทัชสกรีนนะคะ ลูกค้าลูกเล่นเนี่ยก็ออปชันจัดหนักจัดเต็มนะคะ เล่นได้เกือบทุกฟังก์ชันเลยทีเดียวนะ ตัวเกียร์ออโต้แน่นอนค่ะ ตกแต่งด้วยลายไม้นะคะ สวยๆหรูๆกันเลยด้านในนะคะ มีระบบ Eco Mode Power Mode นะคะ แล้วก็ที่ ตัวกันลื่นนะคะของล้อ เปิดมานะคะที่ช่องเก็บใส่สัมภาระนะคะ ด้านหลังเรามีช่องสำหรับเสียบ USB ให้ ไม่ต้องแย่งกันเลยนะคะ คนหน้าคนหลังเนี่ยได้เสียบชาร์จแบตกันทุกคนนะคะ คอนโซลด้านหน้าเรามีสีดำให้ดูกันอีกรอบหนึ่ง นะ คอนโซลด้านหน้าสีดำนะคะ แล้วก็ตัดลาย เป็นลายสีแดงนะคะ ตัดกันที่ใส่ เก็บของเก็บเอกสารนะคะ มี2ชั้นด้วยกัน เรียบหรูนะคะ ดูดีมากๆ ตัวกระจกฝั่งคนขับนะคะไฟเปิดอัตโนมัติค่ะตรงนี้ มีให้ทั้งสองฝั่งนะคะ คนขับแล้วก็คนนั่ง ด้านบนนะคะ ไฟนะ โอ้โห ฟังก์ชันจัดหนักจัดเต็มมาก ครบๆกันเลยค่ะ ช่องใส่แว่นตานะคะ ทั่วไป กว้างขวางมากค่ะสำหรับรถคันนี้นะคะ เป็นรถครอบครัวนะคะ SUV ด้านนี้มีลำโพงมาให้ข้างๆหูคนขับกันเลยทีเดียวนะคะ เปิดไปโยกไปนะ
ต่อกันที่เครื่องนะคะ ตัวเครื่องของเราเนี่ยเล็กขอยังไม่เปิดฝากระโปรงให้ดูเนาะอย่างที่เรียนแจ้งนะคะ ว่ารถคันนี้เป็นรถใหม่นะคะ เครื่องเนี่ยเป็นเครื่องแบบ 1 GD FTV High นะคะ 4 สูบเรียงแถวนะคะ Duo 16 วาล์ว VN Turbo Intercooler นะคะ ใช้ขับเคลื่อน 4 ล้อแบบ Full Time นะคะ เชื้อเพลิงที่ใช้ได้นะคะ จะเป็นเชื้อเพลิงดีเซล ไบโอดีเซลนะคะ แล้วก็ B20 นะคะ ตรงนี้ ไม่มีอะไรมากค่ะ ตัวเครื่องเดิมๆแท้ๆจากโรงงานแน่นอนนะคะ อย่างที่เรียนแจ้งเลย รถคันนี้เนี่ยเป็นรถใหม่นะคะ เป็นรถ demo ไม่ต้องห่วงเลยในเรื่องของ น้ำมันเยิ้ม แก้มน็อตถูกไขตัว เม็ดอาร์คตัว QC อยู่เหมือนเดิมแน่นอนนะคะ ก็จบกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการรีวิวในครั้งนี้นะคะ เป็นยังไงกันบ้างเอ่ย รถโตโยต้านะคะ Legender นะคะ 4 คันสวยๆของเราตรงนี้นะคะ มีเครื่อง 2.4 2.8 นะคะ แล้วแต่ความชอบของลูกค้าเลยเนาะว่าจะชอบแบบไหน ยังไงวันนี้นะคะ หนูเล็กก็ต้อง ฝากนะคะตัว Legender ตัวนี้ไว้ด้วยนะคะ ราคานะคะถ้าเป็นเครื่อง 2.4 เนี่ยจะอยู่ที่ 1.5 ล้านนะคะ 70,000 แต่ถ้าเป็นเครื่อง 2.8 เนี่ยจะอยู่ที่ 1.670,000 ด้วยกันนะคะ ตัวนี้ก็ยังไงหากลูกค้าสนใจนะคะ ลูกค้าสามารถโทรเข้ามาหาหนูเล็กได้เลยนะ ที่เบอร์ 0933892888 หรือว่า ID Line นะคะ NOOLEK180591 นะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ลูกค้ารบกวนกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามหนูเล็กไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้หนูเล็กต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย